โอ้ยแคนปล่อยให้มันมายิงกูไอ้สัตว์
ไอ้ต้นไม่ให้กู
เออไอ้ต้นไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยกูงงกูต้องไปคิวด้วยเหรอวะ
เหี้ยเอ้ย เหี้ย
เล่นลุกดีกว่าเว้ยลุกลุก แอนลุกดิ
ทำไมไม่ลุกอ่ะ
นี่เหี้ยไอ้แคนเล่นแม่งไอ้สัส
อะไร
เฮ้ยหน่วยซิลมาว่ะ ไอ้หน่วยซิล
แย่งมึงเล่น แย่งมึงเล่นอ่ะตอน
ที่แต่เมื่อก่อนแม่งแบ็คเบียร์
A bomb must be located and
แต่ไงกูไม่กล้าขึ้นนี่เฮีย
อ่ะทำไมใครใช้แฟลชอ่ะ
ดูนี่ไอ้แคนอยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึง
ผมไงเอาไว้ถ่ายรูป
กับคาน ที่เดิมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวกูปาให้ปากวนตีนเนี่ย เห็นยังเนี่ยยิงดิ โอ้ยแคนปล่อยให้มันมายิงกูไอ้สัตว์
ไอ้ต้นไม่ให้กู
เออไอ้ต้นไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยกูงงกูต้องไปคิวด้วย
ไม่ก็กูเล็งแค่ประตูนั้นอยู่ไงมันมีตรงนี้
กูก็ mark ให้แล้วให้โอ้ยควาย
มันมีสองตัวไอ้
โอ้จะมีโอ
ไอ้เหี้ย้
เบื่อเลยสัตว์
เอ้ากูนึกว่า
เบื่อเลยโอ
เอ้า
้
กูนึกว่าไอ้หน่วยซิลจะเป็นไอ้ต้นไอ้เหี้ยกูนึกว่า
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เอาแล้ว
เออ
บีบมันบีบมัน
แฟดเป็นไอ้ตี้ไอ้เหี้ยงงไงสัส
งงดิเอ้ยงงดิ
งงเลยไง
ขับโลไอ้
แม่งคุยกันไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์
แล้วเราสลับตัวเฮ้ยแต่หัวแตกแฮน
ตานี่แม่งมั่วจะตัวชิบหายเลยสัตว์
เออ
ไม่มีใครช่วยมึงแล้วตี้
เรียกชื่อกันผิดกันหมดเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย มึงแย่งกันเล่นเลยมึงก็งงกันเลย
ไม่จะให้กูขึ้นไปยิงไอ้สัตว์ด้านขวาก็มีด้านในห้องก็มีไอ้
defuser has been secured.
มึงก็บอกดิว่าด้านขวามีกูจะไม่รู้เหรอกูดูว่าขวาว่างไอ้สัตว์
สัตว์ มึงก็ติ๊กอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยกูจะ ไปยิงแล้วมึงยัง
Friendly, last operator standing. You located a bomb.
อยู่ห้องนู้นเลย แอน
Op 4 last stop standing.
ล้มเหลว The Series ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตอนกูเลงรอแม่งไม่โผล่ไอ้ส้นตีนเนี่ยไอ้ขาคายเนี่ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยมึง
ไปแล้วเรายังมีแฮนอยู่นี่ไง
Op 4 eliminated all friendlies.
แต่ไอ้เหี้ยนี่แม่งตอนรอแม่งไม่มาไม่โผล่ไว้พอกูจะโดดเขาหน้าต่างแม่งโผล่มายิงกูไอ้สัส
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหี้ย
นึกว่าโลแฟดเป็นไอ้ตี้นึกว่าซิลเป็นไอ้ต้น
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
นึกว่า
หลงดิหลงดิ
เป็นกูไอ้เหี้ย
ว่ามองหน้าต่างไหนวะกู
ไอ้เหี้ย
กูงง
อยู่ข้างในห้องเนี่ยกูอยู่ข้างในบ้านแล้วมึงมีหน้าต่างอะไรอีกวะ
ไอ้แคนคิวดิคิวดิคิวเลยวะ กูก็วิ่งไปขึ้นบนหน้าต่างไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไร ไอ้ต้นมันเล่นเจ็คเข้าเมื่อกี้ไอ้สัตว์หน่วยซิวกูไม่เกี่ยวเลยอยู่คนละจุดเลย
เปิดเปิดเปิดเอาตัวเปิดด้วยตัวเปิดด้วยวางบอมบอมบอม
ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยกูเล่นเทเชอร์เอง
คุย คุยรู้เรื่องชิบหายเลย
ไอ้ตัวเปิดดิตัวเปิดดิ
ไอ้ตัวเปิดดิไอ้ต้นตัวเปิดมาเร็วกูเล่นเทเชอร์แล้ว พ่อมึงเลือกเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์นะ มึงอย่าปั่นกันเองเนี่ยไอ้เหี้ย
งงดิงงดิ อย่างงงอย่างงงอย่าตื่นเต้น
เนี่ย ตายเป็น ควายไปเลยสัส
Need to use your drone to locate a bomb.
เล็กเล็กเล็กเชื่อเหวอเลยไอ้เหี้ยกูว่า
เหงื่อออกมือเย็นแล้วสิเนี่ย
<laughs> ขำไปเลย
Bomb must be located and defused.
แอนบอกว่าเปิดขวานะได้ยินป่ะ
ได้ยินได้ยิน
เออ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 
เออกูยืนกูลืมบอก รอเจอ
ไอ้นี่ไอสัตว์ ระวังนะระวังนะ
เอายังต้นเอายัง
ระวังนะ
เอาไปไง
เฮ้ย
Bomb has been located.
เดี๋ยวกูปล่อยโดรนดูก่อนปล่อยโดรนดู
Drone spinning up.
มันวางไม่ได้อ่ะ
อยู่นี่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 ระวัง
เว้ยเว้ยอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์
บนข้างบนอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ทำไมวางไม่ได้วะ
นะอยู่ตรงนี้นะเลข5นะตัวหนึ่งนะ
ไม่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้อยู่ในห้องนี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเลข5 พยายามดูให้หน่อยเลข5ข้างบนอะ
มันมาอยู่ทางเดินกันหมดเลยวะ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เจเห็นไอ้แคนวิ่งกูตกใจแล้ว
โดนเหรอ
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
อยู่เลขหนึ่งเลขหนึ่งหน้าตาตัวหนึ่ง
ผมตายแล้วคุณแทน
เข้าห้องเล็กเข้าห้องซ้าย
ด้านขวาสองตัวเลยแคน
โอ้โหงานหยาบเลยว่ะ
ด้านขวา ด้านซ้ายมีไหมด้านซ้ายไม่มีหรอกมั้ง อ้าวเฮียโดนกูแตกไอสัตว์
ตรงกูก็แตก
ด้านซ้ายมีแล้วอย่างเงี้ย
ซ้ายไม่มีครับ
อยู่ข้างบนน่ะ
ฮะ
เข้าไปเลย
กูว่าเข้าเลย
อยู่ห้องข้างบนน่ะ
มีสโมกอีกไหม
มีแล้ว
เดี๋ยวกูเอานี่ก่อน
อ๋อมัน เจาะรูงั้นเหรอ
Drop the defuser.
ไอ้สัตว์ เพื่อไม่รู้มันเจาะรูตรงนี้
One friendly operator remaining.
ไม่ตายแต่เด้
แบร่ พ่อแบร่แบร่แบร่
All friendlies have been
โอ้ หัวทีม
เปิด รูด้วย
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
คนตัวหนึ่งนะระวัง
มันอยู่ ห้องสมุด
สัตว์เอ้ยเป็นไงอ่ะเดี๋ยวสปากูไอ้สัตว์
ตรงไหนตาย
ข้างบนตรงเนี้ยตรงเนี้ยตายแล้ว
ข้างบน
โอเคมีห้องมีไฮ library
กูอะไรจะยัดระเบิดใส่มาเลย
มี library ตัวหนึ่ง
นี่เดินไปเลยข้างบนเดินไป
ควันให้ควันให้สไนสไนควันให้แล้ว ควันให้แล้ว ควันให้แล้ว อ่ะกูควันให้อีก ไป นะ
ไม่มีอยู่มันเปิดรูฝั่งนี้เยอะฝั่งด้านซ้ายตรงเนี้ย
เดี๋ยวไปเข้าฝั่งนู้นดีกว่า
ปั๊มแต้ม
ตามทุบข้างบนให้หน่อยได้ไหม
กูปั๊มแต้มอยู่เว้ย
ข้างบนเคลียร์แล้วเหรอ
ยัง
ทุบได้เหรอ
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เนี่ยตรงนี้ได้
ทุบอ่ะ
เออทุบให้หน่อยแป๊บนึง เฮ้ยปลาไกลไป เสียงว่ะได้ยินเสียง
โอ้
You located a bomb.
ข้างหน้าใครอยู่ใต้ดินนะข้างหน้า
ตายแล้วยิง
ใต้ดินใช่ไหม
ยิงแล้วยิงแล้วไอ้ดำยิงมึงใช่ไหม
เออ
ยิงไม่
โอ้ยเหี้ยแถบเหี้ยแม่ ไอ้ อย่าเพิ่งช่วยกูอย่าเพิ่งช่วยกู ไปเคลียร์ก่อนไปเคลียร์ก่อน
กูรักมึงป่ะ
ไอ้คู่อีกแล้ว
รัก
ไอ้ไรสัตว์ไอ้ไร
One op 4 remaining.
ต้นไหวปะ
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
เอ้ยเพื่อนรักว่ะเฮีย
เออ นี่ต้นมึงเล่นตัวนี้บ่อยๆหรอไหมต้น
เออมึงต้องเล่นทนายบ่อย
ไม่อยากคุยกับพวกมึงเลย
มาละมาละ
เป็นละเป็นละ
Be advised, Op 4 has found a bomb.
ๆเนี่ย ลูกสองอ่ะ
ตีปิดตรงกลาง ใครเล่นดีวะตีใช่ไหม
เอาจะปิดเหรอ
ไม่ติดต่ำนะติดต่ำติดต่
เอายึดหรือกลาง
ำฮะตรงกลาง
โอเค
10 seconds remaining. 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
ไม่ติดจริงเหรอ
เมื่อกี้แค่ดู
ยังไม่เข้ามันยังไม่เข้ามา ต้นโคตรเงียบ
เฮ้ยเจาะข้างบนแล้วเจาะข้างบนแล้ว คนว่ะ
อยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งเลขหนึ่ง
บน
มันเช็คบนอยู่มันโดนเช็คบนอยู่มาโดนวิ่งเช็คบนเยอะมาก
เรื่องเสียงนี่จุดสี่ ลงมาแล้วบันได บันไดลงมา
แตก
ผมโดนสโมกอ่ะ
ไม่ผมยิงไปแล้วผมวางที่โฟแตกไปแล้ว อีกหน้าต่างหน้าต่างเตรียมเข้าแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยรู้ได้ไงเนี่ย
มันฟังเสียงดีอยู่นะ
บันไดมาแล้วนะบันไดมา
เล่นโดนเยอะมากตอน
ระวังนะ
ต่าง
ไม่ตอนกูมาไม่มีตัวเลยนะ
บันไดมาบันไดมา ยิงไม่ตายว่ะ บันไดสองตัวจุดสี่จุดสี่ บันไดสองตัว
สามตัวแล้ว ฝั่งนี้แคนฝั่งสองฝั่งสองเทเชอร์
15 seconds left.
หน้าห้องหมดหน้าห้องหมด เฮ้ย หน้าห้องหน้าห้อง
10 seconds left.
สามตัว ไอเชื่ออ้อมไอเชื่อสองไอแคนหลังแคนหลัง
5 seconds to go.
ประตูหลัง ไอเชื่อประตูหลังสองตัว หลังก็เข้าไอเอกเข้า
ยื้อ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 ไว้ ไว้
The time limit has been reached.
อ๋อยังจะล้มอีกเหรอไม่ตายเหรอไอ้ควายเนี่ย
ยิงยัดขนาดนี้ยังไม่ตายเหรอมึงดูดิ
เออมันล้มอ่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ขอใครก็ได้มีโล่สักคนหน่อยดิขอโล่หน่อยดิ
ไม่มีครับไม่มีถ้ามีก็ไม่ให้
เอากี่โลอ่ะสัตว์เนี่ย
ขอโล่หน่อยดิเออได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
เอากี่โลไอ้สัตว์
เออได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอออยากได้กี่โลเว้ย
สามโล
เอาซีโฟไอ้สัตว์
นี่
แรกซีโฟคนละหมัดอะกูว่าไอ้สัตว์
ไม่เป็นไร
นิ้วโป้ใครกดตุ่มก่อนนะเอาอะ
Secure the bombs.
ต้นขอตรงนี้ต้น ตรงนี้ไม่ต้องปิดนะผมจะติดกระจกทั้งสองอันเลยเอาปิดตรงนี้ให้ได้ให้กูนั่งได้อะเพื่อน
นี่อะไรวะ
ตรงนี้ก็ได้เลยปิดประตูไว้อะ
อ๋อมันจะอยู่หลังบาร์เนี่ย
เออกูจะอยู่ตรงนี้เนี่ยกูจะอยู่ตรงนี้
อ๋อมาถึงไอ้นี่เลย
เออปิดไว้อะให้มันยิงกูได้อะได้ป่ะ เอาตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้เออตรงนี้ได้
มันได้อยู่ข้างนี้เว้ยแต่ว่าไอ้หลังโต๊ะมันกัน
Op 4 has located a bomb.
ไม่ได้นะ
Plan your defenses accordingly.
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แค่มีอีกวิธีหนึ่งเนี่ย
เออแค่นี้แหละพอแล้วพอแล้วเพื่อน thank you thank you
เนี่ยเดี๋ยวอ่ะ มันก็แอบ ระหว่างตรงเนี้ย
10 seconds remaining.
เออต้องเล่นแบบแปลกๆหน่อยเนี่ย
เฮ้ยเฮียยังไม่ได้แปะข้างบนเลยเนี่ย
มันพังคู่เลยนะเว้ย
5 seconds left.
หรอแต่คู่เหรอ
ใช่
ผมเดาอ่ะน่าใช่อ่ะผมว่าพังคู่อ่ะ
ต้องลองเลยแก
Op 4 has located a bomb.
มึงเปิดทำเหี้ยอะไรอะแกน
กู
เออมึงเปิดทำไมนี่มันในห้องเลยนะเว้ย
เออไม่รู้ว่าไม่ทันละกูกดปาผิด
อะไรวะ
อะไรวะ
ไอ้ตามันเปิดรูห้องไว้เว้ย
ห้องอะไร
ห้องบนหัวห้องตรงไอ้ตี้อะเปิดหัวไอ้ตี้อะพูดง่าย
ฮะเหรอ
ก็ดีแล้วนี่ ก็ดีแล้ว
อ้าวไอ้ที่หายเฝ้าไว้นะมึงไงเพื่อน
ตามกันอยู่ ดีแล้วดีแล้ว แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเราจะอย่างนี้จริงเหรอ
เออเอาอย่างนี้เลย
โดนทุกทางเลยนะดูดิหลังผมหน้า
อ่ะไม่เป็นไรผมเนี่ยผมปาทีโฟเนี่ยผมวิ่งหนีแล้วเนี่ย แต่ผมเดี๋ยวหัวยิบหายเลยไอ้ตามเปิดเนี่ย
ใต้นี้ใต้นี้
ตายแน่ นี่เทลนี่เทล
ลบ
ผมไปหลบในรังเลย
โอ้ my god
ในรังได้นะครับเดี๋ยวลองข้าง
ไอเสียงข้างบนบอกวะ
เออมาข้างบนจอข้างบน
ไอ้ตามข้างบนมาเลย
ประตูด้วย ไม่น่าพีคดีว่ะ
เก็บปีกเก็บปีกรอ
โอ้กล้องแตกแล้วข้างบน เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
สวย
โอ้ยมี
อย่ามาเล่นกับไฟอย่ามาเล่นกับไฟ
เฮ้ยกูตายบันไดหลุดบันไดหลุดบันไดหลุดเชอร์บันไดหลุด
มาแล้วเหรอ
เทเซอร์ไม่ตายว่ะเจอเลยเดียว
โอ้ยเฮียมันหัวมันหัวเพื่อนมันหัว หัว
กล้องในห้องหมดว่ะ
ปลาได้ปลาไอ้ครับ
โอ้ยสวยโดนเฉย
มาว่ะมาว่ะ
สวยว่ะสวย
แค่นี้ได้หัว
โอ้ยโดนนิดเดียว
Friendly remaining.
ดูข้างหน้าแฮนดูข้างหน้าน่ะเออนั่นแหละ
Down to 15 seconds.
วางละ
มือมี
หลังผมเข้า
ซีโฟไอ้แคนคนละหมัดไอ้แคนตายก่อนกูเลย เรื่องลาเดวา
เจาะข้างบน ระวัง
อะไรดีวะ
ไอ้ดีวะ
แล้วกัน
คารีแม่งดีจังวะไอ้สัส
เดี๋ยวกูว่ามันนิ่งขึ้นเยอะแล้ว
Area. Keep the bombs protected.
หมูแบบกินหมูอ่ะ ต้องรีบปิดก่อนให้ตามตาระเบิดเลย
อะไร
Bomb location compromised. Plan accordingly.
อ่า
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
อ้าว
10 seconds left.
My artillery is on.
Down to 5 seconds.
ถั่วเลยเนี่ย
ปิดไปแล้วไหมอ่ะ
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
ตามหลุด
ไม่รู้
ใช่
ที่
ที่
Claw is on.
Camera feed up and running.
ทำไมไม่ได้ยินเสียง
หน้าบ้านมากำลังมาหน้าบ้าน
ตัวชิว
โหล หลุดว่ะ
เออเข้ามา
ตายเลยป่ะมันให้ตายเลยใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่หน้าบ้านว่ะข้างบนเขาจากข้างบน
เออ
เต็งกูอยู่เนี่ย
ได้ตัง
บันไดบันไดบันไดลงมาแล้วสวย
สวยสวยสวย
ตาย ตรงนี้ตัวหนึ่งบันไดยาวตัวหนึ่งชั้นสอง
ถูกเวลาถนัดเว้ย
นอนอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนอนอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งกำลังจะลงบันไดกำลังจะลงบันไดลงบันไดแล้วลงบันไดแล้วลงบันไดแล้ว บันไดหลุด
กล่องมันตกในกล่องมันตกตรงตะกี้
เอากล่อง
วิ่งอยู่ข้างบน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 จุดสี่วิ่งไปจุดสี่
Down to 15 seconds.
ลงบันไดยาวมั้ยวิ่งลงมาแล้ว
Time expires in 10 seconds.
สวย
Op 4 eliminated.
ทำไมมัน reconnect นานจังวะ
Mission successful.
ไม่รู้อ่ะรอ
โอ้ยระบบแม่งกัด
ไปนะเว้ย
Locate and defuse the bomb.
เอาดิ เออ
เออตื่นแต่เช้ายังไม่นอนนะเว้ย
ทำไมมัน
กูอยากคุยกูนี่ตื่นแต่เช้าเพื่อไปนอนต่อที่ทำงาน
ไม่ไม่เงียบ
เงียบด้วย
แม่ง
สรุปอยู่ไหนเนี่ย
แล้วมึงคว้าเลยของ
ชั้นสอง
ดูให้ตามเดี๋ยวดู
ชั้นสอง
ชั้นสองไม่มี
ได้เอ๋
ไม่มีเหี้ยอะไร
อยู่ชั้นสอง
ไอ้สัตว์
มันปลาไวเคลี่ป่ะเนี่ย
อ๋อโอเค
ไวคลี่
อ้าวไอ้เหี้ยยิงมั่วได้เฉยไอ้สัส แม่งเสือกเคาะอันนี้กูรู้ไอ้เหี้ยกูยิงยัดมั่วเลย
ต้นดูชั้นสองหน่อย
ดูอย่างนี้กูดูฝั่งเนี้ย ไอ้ตรงนี้มันเปิดไว้อยู่นะ
เออ
ต้นชี้กำแพงให้หน่อยดิ กำแพงอยู่ตรงไหนผมจะ มันไม่ติดเหรอวะ What the fuck มันปาแพงไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยบันไดนี้แฮนระวัง บันไดหลักมี
โอเค
เวล่า ที่มันโผล่มา
ตรงแขนผมตรงแขนผมตรงแขน มันเกือบตายอ่ะมันไม่ตายอ่ะ
แหมระวัง
ได้แขนเนี่ยแขนมา
แฮนมาแล้วแฮน
เรียกแขนแล้วก็ไม่มา
มันปาดผมปาดผม
Cover the defuser.
สัตว์แม่งหัวเหมือนเหล็ก
Friendly last
คิดว่า คุณแฮนแล้ว
ตัวผมอยู่ใกล้คุณแฮนเลยตอนผมโดนปาด
มันปีนขึ้นไปไปเลย
Op 4 eliminated all friendlies.
หลุดเฉยๆหรอกเหี้ยอะไรแพ้เหี้ย
และ
เอ้ว่ะไอ้แค่โดนปาดตอนกูอยู่ในมุมด้วยไอ้สัตว์
กำลังวนหาเลยตายแล้ว งง
กูได้อยู่ในมุมไม่รู้จะทำอะไรเลยสัส ตอนแรกกูในหัวกูคิดว่ากูไปเปิดตรงนั้นเอาไว้ไอ้แคนส่องแล้วกูก็จะมายืนตรงนี้เว้ยแล้วก็จะเข้าห้อง
หัวแตกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้แคนโดนปาดไอ้สัส
เสร็จแล้ว
จบเลยกูอยู่ในแค่ในสามเหลี่ยมเล็กๆของกูเนี่ย
พวกแท็บ
เอาเนี่ยก็เข้าทาง
Op 4 has located a bomb. Ready for assault.
ปิดนี้นั่น เราอยู่ข้างในหมดเลย มันยิงมันมาแล้วอ่ะ
โอ้ยมุมนี้ไม่ค่อยดีเลย
โอ้ยโคตรเนียน
โอ้ยเก็บไม่ได้กระโดดไป
มันขึ้นจากชั้นสอง
มันอยู่ชั้นสองเต็มเลย
ใช่
ใครไม่เอาเกาะวะ
รอกูว่าจะยิงทิ้งอยู่นะ
ยิงเลย
อยู่ข้างบนนะมันอยู่ข้างบน ตีแล้วข้างบน
เฮ้ยข้างบนเจาะแล้วข้างบนเจาะแล้ว
มันมีตัวอะไรเจาะ
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
หัว อ๋อมันเจาะได้
เอ็ดเอ็ด
ตรงมันก็ดูใช่ปะ
ไม่ทัน
ตามตาย
ข้างบนข้างบน
ข้างบน
ข้างบน
ข้างบน ก็ไม่รู้เว้ยไอ้เหี้ยแม่ง เด็กบันไดอยู่ๆแม่งก็หันมายิงกูไอ้สัส ลงไปอีกฝั่งอะนะ ลงฝั่งตัว
มาแล้ว กูสองตัวเลยเฮีย เจาะแล้วเจาะแล้วเจาะแล้ว
มาข้างหน้า
โดนยัดแล้ว
โดนยัดแล้วไอ้ต้นทั่วเลยสัส
You know what to do. Time expires in 10 seconds.
ตรงโก้ตรงจุดสี่เข้าไปแล้วต้นตรง
Friendly last operator standing. 5 seconds to go. Mission failed. All friendlies were eliminated.
กำลังเนียนเป็นคมเลยสัตว์